ครับผม ก็ ดีใจนะครับที่ดูละครกันเยอะขนาดนี้ วันหลังร้องเพลงอเจ้า ร้องยากมาก <laughs> เพลงอเจ้านี่ร้องยากมากจริง อ่า เรื่องนี้หลานหกขวบกับแม่หกสิบนั่งดูเฝ้าหน้าจอ ว้าว เหนื่อยไหมเหรอครับ ก็ไม่เหนื่อยนะครับ พอเห็นคนแบบไปต้อนรับแล้วแบบ เอ่อไป ชื่นชมกับละครผมก็หายเหนื่อยแล้วครับผม เป็นละครที่ไม่ด่าไม่ตบตีริษยาโลกแตกชอบขอบคุณครับ วันนี้เซ็นทรัลเอ้ยเซ็นทรัลโคราชห้างแตกอีกแน่ๆ วันนี้เขาจัดในฮอลล์นะครับ ปกติไม่ได้ดูละครมานานมากเลย เอ่อดูเพราะอะไรเนี่ยเอ่ออ่านไม่ทัน <laughs> เล่นดีมากขอบคุณครับขอบคุณครับ ต้องชม น้องเบลล่าแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยนะครับ ที่ทุกคนแสดงดีหมดนะครับ จริงๆผมก็ ไม่ได้แสดงดีอะไรหรอก <laughs> คนอื่นช่วยส่งด้วยนะครับทำให้ละครเรื่องนี้สมบูรณ์ รักพี่โป๊ปเหมือนเดิม เป็นละครที่ดี นักแสดงแสดงได้ดีมากชื่นชมใช่ครับ นักแสดงทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะฮะ แม้แต่ไอ้จ้อยเองก็เล่นดีมากเลยนะไอ้จ้อยเนี่ยเล่นแล้วตลกดีนะฮะเล่นน่ารักดี พี่โป๊ปไลฟ์บ่อยๆไม่ค่อยไลฟ์เท่าไหร่ งานบอล ปีนี้อะไรเนี่ยเสียงกรี๊ดดังอ๋อครับ ที่บ้านลูกชายทะเลาะกันเขาแอบด่ากันแบบที่พี่หมื่นด่าแม่การะเกดแอบขำ <laughs> นั่งรถตู้คนเดียว